Give it to me like.
นนนี่แพรวาดูสิฉันไปฝึกแต่งหน้ามาใหม่
แต่งหน้าอะไรของเธอเนี่ย หน้าลอยมาก คิ้วก็หนา หน้าส่งออกมาแต่ไกลเลยนะแก้ว อันนี้ออกแนวบูลลี่แล้ว แต่ใช้รองพื้นผิดเบอร์หรือเปล่า
ฉันใช้รองพื้นของยายน่ะ ฉันว่ามันก็สวยดีนะ หน้าขาวแบบตัวแม่ตัวมัมไง
แต่อันนี้ก็ขาวเกินไปนะ อืมขาวเกิน ต้องเปลี่ยนรองพื้นแล้วก็แต่งหน้าให้อ่อนลงอ่ะ ก็สวยละ
ไม่เอาอ่ะฉันชอบแบบนี้นะ
ณคฤหาสน์หลังใหญ่โตข้างหมู่บ้านมิถิลา มีคุณชายรูปหล่อ ชื่อว่าปิ่นทอง รูปหล่อ บ้านรวย มากความสามารถที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็เก่งไปหมด เรียนดี กิจกรรมเด่น เรียกได้ว่าเป็นชายหนุ่มในฝันของสาวๆหลายคนเลยทีเดียว
ป้าน้อยครับป้าน้อย
ว่าไงคะคุณชาย
เตรียมโดรนให้ผมหน่อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมใช้แข่งแล้ว
ได้ค่ะ
ถือดีๆนะครับเดี๋ยวผมใช้พรุ่งนี้
รับทราบค่ะคุณชาย
ขอบคุณครับ มุมนี้สวยจัด เฮ้ยสัญญาณหาย
เชี่ยโดนใครวะ
เฮ้ยนั่นมันโดรนฉัน เฮ้ยรับ หยุดนะของฉัน
แกเป็นใครอะจำไว้
แกโง่หรือโง่เนี่ยฉันก็เป็นเจ้าของโดรนนั้นไง
ปากดีนะอยู่นิ่งๆไป
เฮ้ย พวกนายทำอะไรอ่ะ ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ
แกเป็นใคร
พอดีว่าหนูเจอคนสติไม่ดีอยู่ตรงนี้ค่ะ
คนไม่ดีได้ปล่อยร่างปิ่นทองก่อนที่จะวิ่งหนีไป
ตำรวจตำรวจ
ปิ่นทองทำหน้าโล่งใจสุดสุด ถึงจะปากดีไปแต่ก็กลัวอยู่ดี
เจ็บตรงไหนไหม เป็นอะไรมากเปล่า ให้ฉันเรียกรถพยาบาลให้ไหม
ไม่เป็นไรมากเจ็บแค่เข่านิดหน่อย
ไม่เป็นอะไรมากก็ดีแล้ว
ขอบคุณมากนะที่ช่วยเราไว้เมื่อกี้ถ้าไม่ได้เธอช่วยไว้คงจะแย่แน่
ไม่เป็นไรหรอก
งั้นเดี๋ยวเราไปเลี้ยงข้าวเธอที่บ้านเป็นการตอบแทนเอาไหม
จะดีเหรอ
ถ้าเราไม่เลี้ยงเธอคงจะแบบรู้สึกผิดแย่เลย เมื่อกี้เธออุตส่าห์ช่วยเราไว้
เอ่อสวัสดีค่ะคุณ
นี่พ่อเราเองส่วนนี้ก็แม่เรา
นี่ลูกพาใครเข้าบ้านอ่ะ
เออนี่คือแก้วครับ เมื่อวานผมเกือบโดนคนไม่ดีทำร้ายแต่ก็มีแก้วมาช่วยผมไว้ผมก็เลยพามากินข้าวที่บ้านเป็นการตอบแทนครับ
ลูกเอาคนที่เพิ่งรู้จักเข้าบ้านเนาะใครก็ไม่รู้ แต่งหน้าก็ประหลาด
นี่คุณอย่าไปว่าแก้วแบบนั้นแก้วอุตส่าห์ช่วยชีวิตลูกเราไว้เลยนะ
ไม่รู้แหละ ฉันไม่ต้อนรับ ออกกันไปเลย
เอ่อขอโทษที่รบกวนนะคะ
แก้วรีบวิ่งออกไปด้วยความเสียใจเป็นอย่างมาก แทนที่จะได้รับคำชม แต่นี่เหรอคำพูดที่แก้วควรได้รับตอบแทน หลังจากกลับมาถึงบ้านแล้ว เธอก็ไม่รอช้าที่จะเสิร์ชหาคอร์สเรียนแต่งหน้าของหลาย ๆ สถาบันที่เปิดสอน แต่พอเห็นราคาก็ต้องขอยอมแพ้
คอร์สเรียนแต่งหน้าแพงอะไรขนาดนี้ก่อน แบบนี้คงสู้ราคาไม่ไหว
เมื่อแก้วกำลังจะถอดใจ เธอก็ได้ไปขอให้เพื่อน ๆ ช่วยแต่งหน้าให้
พวกแกฉันจริงจังมาก ฉันว่าฉันจะเปลี่ยนการแต่งหน้า
อะไรดลใจให้แกเปลี่ยนเนี่ย
จริงด้วยปกติบอกให้เปลี่ยนการแต่งหน้าก็ไม่ยอม
เอ้า คนเราผิดพลาดกันได้หรือเปล่า
แต่งหน้าหนาแบบแกมันเชยละ สมัยนี้เขาแต่งแบบแต่งแต่ไม่แต่งกัน
ต้องลุคเกาหลีเกาใจอะเนอะ
แต่งแต่ไม่แต่งคืออะไรอะสรุปมันแต่งหรือไม่แต่ง
โอ้ยยายแก้วหัดตามเทรนด์ให้ทันบ้างนะ นี่เดี๋ยวฉันให้ดู beauty blogger คนนี้
หลังจากที่แก้วได้ดูคลิปวิดีโอสอนแต่งหน้าของบิวตี้บล็อกเกอร์ท่านหนึ่ง
เฮ้ยคนนี้ฉันก็ติดตามอยู่เหมือนกันแต่งหน้าเลิศมาก
ทำให้เธออยากจะเปลี่ยนสไตล์การแต่งหน้าของตัวเอง
โหโคตรสวยเลยอะ
เห็นป่ะแกก็ลองแต่งตามดูดิ คนนี้เขามีหลายลุคให้แต่งตามนะ
ก่อนอื่นแกก็ควรไปซื้อเครื่องสำอางใหม่ก่อน ส่วนรองพื้นอันนั้นก็ทิ้งไปได้แล้ว มันคนละเบอร์กับหน้าแกเลย
เข้าใจแล้วแต่ฉันเสียดายนี่มันแพงนะ
สมัยเนี้ยเครื่องสำอางดีๆถูกๆอะมีตั้งเยอะ เดี๋ยวฉันลอง list ของที่ต้องมีให้
บางอย่างแกก็มายืมพวกฉันได้นะ
ขอบใจพวกแกมากนะ ขอโทษที่ตอนแรกไม่ฟังกัน
ตัดสินใจได้ตามนั้นแก้วก็เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น
แค่นี้เอง
โดยการทำตามบิวตี้บล็อกเกอร์ในยูทูบ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อสกินแคร์ดีๆ ราคาประหยัด ไปจนถึงเรียนรู้เทคนิคการแต่งหน้าต่างๆ ณ คาเฟ่แห่งหนึ่ง
หนูแก้วหนูแก้วใช่ไหมลูก เอ่อใช่ค่ะ ใช่คุณแม่ของปิ่นทองไหมคะ ใช่จ้า น้าอยากเลี้ยงขนมเพื่อเป็นการขอโทษที่คุณพ่อเขาพูดกับหนูแรงในวันนั้น ไม่เป็นไรค่ะหนูโอเค ไม่เป็นไร ให้น้าเลี้ยงนะ ได้ถือโอกาสทำความรู้จักไปด้วย ก็ก็ได้ ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ ขอบคุณหนูแก้วมากๆเลยนะ ถ้าไม่ได้หนูแก้วไว้วันนั้นปิ่นทองคงแย่แน่ๆยิ่งเป็นคนไม่สู้คนอยู่ด้วย ปิ่นทองเนี่ยนะคะไม่สู้คนจริงเหรอคะ จริงสิจ๊ะเห็นไหมเขาเป็นคนยอมคนมากๆเลยนะ ดูไม่ออกเลยค่ะ วันนั้นด่าพวกนั้นไปซะแรงเลย แล้วก็ขอโทษหนูแก้วด้วยนะจ๊ะที่วันนั้นคุณพ่อเขาพูดกับหนูแรงเขาเป็นคนไม่ค่อยไว้ใจคนแปลกหน้าค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะได้ยินอย่างนั้นก็ทำให้หนูอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย
คุณแม่ที่ไม่ได้รังเกียจอะไรแก้วอยู่แล้วยิ่งได้พูดคุยกันถูกปากถูกคอกันแบบนี้
เพราะงั้นคุณน้าไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะ
ก็ยิ่งทำให้แม่มองว่าแก้วก็เป็นเด็กดีคนหนึ่ง
เขาจะชอบน้ำเต้าหู้ไหมนะ ปิ่นทอง คือคือคือว่าฉันซื้อน้ำเต้าหู้มาให้น่ะ
เธอซื้อมาให้เราทำไม
หลังจากนั้นแก้วก็ซื้อน้ำเต้าหู้ไปให้
ไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน
ปิ่นทองทุกๆเช้า แก้วที่ซื้อน้ำเต้าหู้ไปให้ทุกๆวันแต่ปิ่นทองไม่มีท่าทีว่าจะชอบตนเลย
ปิ่นทอง นี่อร่อยนะไว้เจอกัน
ในวันวาเลนไทน์เธอจึงตัดสินใจว่าจะไปสารภาพรักกับปิ่นทอง
ปิ่นทอง นี่เป็นส่วนของวันนี้ นายรู้ไหม ถ้าไม่ชอบอ่ะฉันไม่ซื้อให้สักหรอก
หมายถึงน้ำเต้าหู้
หมายถึงนาย
ฮะ
ฉันชอบนาย นี่นายดูไม่ออกจริงดิ
คือเราคิดว่าเธออยากเป็นเพื่อนกับเราซะอีกอะ
เอาอะไรมาเพื่อน ไม่เพื่อน
เออ คือเราตกใจอะงั้นเราเรามาคุยกันก่อนดีไหม
เพลงใหม่ของวงนี้เพราะมาก ลองฟังดูดิ แล้วเราเป็นแฟนกันได้ยัง
หาอะไรนะ
ไม่มีอะไรละ
ก็เป็นดิ เธอจำได้ไหมตอนที่เธอช่วยฉันจากคนพวกนั้นอ่ะ ฉันประทับใจในตัวเธอมากเลยนะที่เธอมีความกล้าที่จะมาช่วยฉันจากคนพวกนั้นแต่ว่าฉันก็ตกใจกับรองพื้นเธอตอนนั้นมาก
นี่นายบูลลี่นะ ตอนนี้ skill ของฉันก็พัฒนาแล้วไง
ใช่ตอนนี้เธอสวยขึ้นมากเลย
ถ้าไม่สวยสู้คุณพ่อนายก็คงไม่ชอบฉันหรอก
เธอก็พูดเกินไปเธอดูดีตอนเนี้ยไม่รู้ว่าใครเป็นลูกแท้ๆของพ่อกันแน่ แต่ก็ต้องขอบคุณแม่ฉันมากเลยนะที่ว่าช่วยลดอคติพ่อลงได้
จริง ถ้าไม่มีแม่นายฉันก็ไม่รู้จะคุยกับพ่อนายยังไงเหมือนกัน
แต่ฉันก็ต้องขอบคุณเธอด้วยเหมือนกันนะ
หึ ขอบคุณฉันทำไมที่สวยขึ้นเหรอ
ไม่ก็ขอบคุณเรื่องที่เธอยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองไงฉันดีใจกับเธอมากเลยนะที่เธอสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
ฉันก็ดีใจเหมือนกันที่ฉันรู้จักนาย ขอบคุณอะไรก็ตามนะที่ทำให้เราได้รู้จักกัน
มุมนี้สวยจัด เอาใหม่ได้ปะ
เป็นไงบ้างเจ็บตรงไหนไหมให้ฉันเรียกรถพยาบาลให้ไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเลยเพราะว่า
เป็นอะไรมากไหมเจ็บตรงไหนหรือเปล่าให้ฉันโทรเรียกรถพยาบาลให้ไหม
ไม่ขนาดนั้นเจ็บแค่เข่านิดหน่อย เออไม่เป็นไรมากก็ดีแล้ว
ปิ่นทอง ไม่เอาเลยแบบนี้ นนนี่แพรวาดูสิฉันฝึกแต่งหน้ามาใหม่
แต่งหน้าอะไรของเธอเนี่ยหน้าลอยมากคิ้วก็หนา
หน้า ขอโทษ ผิดพลาดกันได้ปะ
แต่งหน้าหนาๆแบบแกมันเชยละสมัยนี้ต้องแต่งแบบแต่งแต่ไม่แต่งกัน
ต้องลุกเกาหลีเกาใจเนอะ
แต่งแต่ไม่แต่งคืออะไรอะสรุปมันแต่งหรือไม่แต่ง
โอ้ยยายแก้วหัดตามเทรนให้ทันบ้างนะ
อืมจบ
ป้าน้อยครับป้าน้อย
เข้าไปก่อน
และนี่
สวัสดีค่ะเอ่อ
นี่พ่อฉันเอง
ไม่ต้องถ่ายไกลขนาดนั้นก็ได้นะมึง โอ้ยมันย้อยอ้าเข้าตา
เอาใหม่